สวัสดีครับ แล้วก็อยู่กับช่อง APom channel อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้นะครับก็จะมาแนะนำและบอกกล่าวเกี่ยวกับสินเชื่อที่ไม่ต้องใช้สลิป ไม่ต้องใช้เอกสาร สามารถสมัครได้เลยนะครับ ยื่นเอกสารก็สมัครได้เลย ก็เดี๋ยวจะมีสินเชื่ออะไรบ้าง ก็เดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปนี้ แนะนำให้เพื่อนๆดูคลิปจนจบนะครับผม เพื่อนๆจะได้รู้ว่าตัวเองเนี่ยเหมาะสมกับสินเชื่อตัวไหน หรือว่าจะลองสมัครไปทุกตัวเลยก็ได้นะครับ มากันที่สินเชื่อตัวแรกนะครับ เป็นของ SCB Easy Up นะครับผมคือ SCB Easy Up เนี่ยครับ เดี๋ยวมาบอกกันก่อนนะครับว่า SCB Easy Up เนี่ยคืออะไรนะครับ ก็ SCB Easy Up นะครับ ก็คือเป็นสินเชื่อเริ่มต้นในการสร้างเครดิตนะครับผม รู้ผลไวอนุมัติใน 5 นาทีนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีวินัยในการคืนเงินนะครับ วงเงินเนี่ยก็จะเพิ่มให้กับเพื่อนๆได้เรื่อยๆนะครับผม แล้วก็เพื่อนๆสามารถนำเอกสารเนี่ยมาขอเครดิตเพิ่มวงเงินได้นะครับผม ในส่วนตรงนี้ ก็ในส่วนตรงนี้นะครับ ข้อดีของ Up ของ SCB นะครับ สินเชื่อตัวนี้นะครับ แม้ไม่มีเครดิตนะครับ เพื่อนๆก็จะสามารถยืมเงินได้นะครับ วงเงินเริ่มต้นเนี่ยตั้งแต่ 1,000 บาท ก็คือเป็นการสร้างเครดิตไปก่อนเนาะ 1,000 บาท และถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับ สนใจที่อยากจะต้องการเพิ่มวงเงินนะครับผม ก็แค่จ่ายให้ตรงเวลา แล้วก็สามารถอัพสลิปเงินเดือน หรือสำเนาทะเบียนบ้าน แล้วก็สำเนาทะเบียนรถเนี่ย อย่างใดอย่างหนึ่งจะดีมากเลย ก็สามารถเพิ่มวงเงินได้แล้ว ในส่วนของการผ่อนนะครับผม SCB Easy Up เนี่ยก็คือลด ดอกเบี้ยด้วยนะ มีการลดต้นลดดอกถ้าจ่ายคืนตรงตามเวลานะครับผม ส่วนวงเงินที่เหลือจากการชำระคืนนะครับผม เมื่อชำระคืนแล้วนะครับ ในแต่ละเดือนเนี่ย เงินส่วนนี้สามารถนำไปยืมต่อได้เลยได้เรื่อยๆนะครับผม สมมุติว่าเพื่อนๆยืมไป 1,000 บาท แล้วเพื่อนๆคืนไป 700 ละ เพื่อนๆก็สามารถมายืม 700 เนี่ยใหม่ได้ประมาณนี้นะครับคร่าวๆ มาในส่วนของสินเชื่อตัวที่2นะครับผม เป็นของ Happy Loan นะครับผม สินเชื่อเติมสุขจากบัตร AEON นะครับผม ในส่วนตรงนี้นะครับ คุณสมบัตินะฮะ ง่ายๆเลยครับ เพียงเพื่อนๆเนี่ยมีสัญชาติไทยแล้วก็อายุระหว่าง 20-65 ปีบริบูรณ์นะครับผม ตรงนี้เขาได้ใส่ นี่นะครับผม เป็นหัวข้อนะครับ อายุการทำงาน 6 เดือนขึ้นไป มีรายได้ขั้นต่ำตั้งแต่ 5,000 บาทขึ้นไปนะครับ ต่อเดือน แล้วก็มีหมายเลขโทรศัพท์ข้อมูลมือถือ เบอร์โทรศัพท์บ้าน เบอร์โทรศัพท์ที่ทำงานนะครับผม แล้วก็ที่อยู่ปัจจุบันหรือสถานที่ที่เพื่อนๆทำงาน แค่นี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถขอบัตรกดเงินสดจาก Happy Loan ของ AEON ได้แล้วนะครับผม ยังไงเพื่อนๆก็ลองเก็บไว้เป็นตัวเลือกนะครับผม ถ้าหากเพื่อนๆฉุกเฉิน แล้วก็มาในส่วนของตัวสุดท้ายนะครับ สินเชื่อ Rabbit Cash นะครับผม เงินก้อนพร้อมใช้เลย ในส่วนตรงนี้นะครับ รายละเอียดเนี่ยใช้ไม่เยอะนะ วงเงินสินเชื่อ 3,000 ถึง 100,000 บาทนะครับผม สามารถเลือกผ่อนได้นานตั้งแต่ 6 เดือนถึง 36 เดือนเลยครับผม อัตราดอกเบี้ยเนี่ยแบบลดต้นลดดอก แล้วก็สมัครฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย แล้วก็ คุณสมบัตินะครับจะต้องมีอายุระหว่าง 20-65 ปี สัญชาติไทย แล้วก็รายได้ขั้นต่ำเนี่ยเพียง 8,000 บาทต่อเดือน แค่นี้นะครับเพื่อนๆก็จะสามารถขอสินเชื่อเงินก้อนพร้อมใช้จาก Rabbit Cash ได้แล้วนะครับผม แต่ตอนนี้นะครับ Rabbit Cash เขายังปิดบริการอยู่นะครับผม เดี๋ยวยังไงนะครับ ฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมว่าถ้าวันไหน Rabbit Cash เนี่ยเขาเปิดฟังก์ชันสินเชื่อให้กู้ยืมแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม